สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับข้อที่หกถึงข้อที่สิบผมให้หัวข้อมานี้ว่าแบบอย่างหัวใจของผู้วิงวอนตอนที่สองนะครับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดอย่างได้บอกแล้วนะครับว่าผู้ที่เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เขาขอให้พระเจ้าฟังเขาแต่เขาอธิษฐานด้วยใจที่เป็นแบบอย่างกับเราห้าประการ ในเมื่อวานเราได้มีการจะพูดสามประการก็คือใจที่ปรารถนาเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าใจระแวดระวังความผิดความบาปใจถ่อมยอมเชื่อฟังคำตักเตือน วันนี้จะพูดถึงสองประการที่เหลือนะครับเราจะมาฟังด้วยกันนะครับผู้พิพากษาทั้งหลายของเขาถูกโยนลงที่หน้าผาและคนจะได้ยินถ้อยคำของข้าพระองค์ว่าเป็นถ้อยคำไพเราะเหมือนสิ่งหนึ่งแตกและหักอยู่บนแผ่นดินชั้นใดกระดูกของเขาเหล่านั้นก็กระจัดกระจายที่ปากแดนผู้ตายฉันนั้นข้าแต่พระเจ้าตาของข้าพระองค์เพ่งตรงพระองค์ข้าพระองค์ลี้ภัยในพระองค์ขอย้ายข้าพระองค์ขาดใจขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์พ้นจากกับซึ่งเขาวางไว้จากบ่วงแร้วของคนทำชั่วขอให้คนอธรรมตกไปด้วยกันในข่ายของตนเองแต่ขอให้ข้าพระองค์ผ่านพ้นไปพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงหัวใจของคนที่วิงวอนอีกสองประการก็คืออันที่หนึ่งครับใจที่เชื่อว่าจะรับการช่วยกู้ในข้อที่หกได้บอกว่าผู้พิพากษาของเขาเหล่านั้นคือใครครับก็คือคนที่เป็นผู้นำที่เป็นผู้พิพากษาที่อยุติธรรมไม่ยุติธรรมรับสินบนพวกนี้นะครับก็จะหาพรรคหาพวกแล้วก็พูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องใส่ร้ายป้ายสีและพระคัมภีร์ในตอนนี้เขาเชื่อว่าพระเจ้าจะปกป้องเขาจากคนประเภทนี้แล้วก็ยังมีความเชื่อในข้อที่เจ็ดนะครับบอกว่ากระดูกของคนเหล่านี้จะกระจายไปทั่วครับหมายความว่าเขาจะจากโลกนี้ไปอย่างน่าอนาถทีเดียวแต่เขาบอกว่านอกจากคนเหล่านี้จะใส่ร้ายป้ายสีเขาแล้วเขายังมีความหวังว่าเขาจะรับการช่วยกู้จากพระเจ้าให้สุดท้ายคนเหล่านั้นที่ได้ยินถ้อยคำของเขาจะระลึกได้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นคำพูดที่ถูกต้องในข้อที่เก้าข้อที่สิบก็ได้บอกว่าไม่ว่าศัตรูจะวางกับดักอะไรไว้ก็ตามสุดท้ายพระเจ้าจะปกป้องและให้คนชั่วเหล่านั้นตกไปในบ่วงของเขาเองที่เขาเชื่อเช่นนี้เพราะเขามีความเชื่อว่าพระเจ้านั้นทรงยุติธรรมเสมอดังนั้นเองขอบคุณพระเจ้าครับแบบอย่างคนที่วิงวอนเขามั่นใจว่าจะจะช่วยกู้เขาเพราะสิ่งที่เขาวิงวอนนั้นมาจากพระทัยของพระเจ้าและสิ่งที่เขาวิงวอนนั้นเขาดำเนินชีวิตตามวิถีของพระองค์ดังนั้นเองเขามั่นใจเขาจะรับการช่วยกู้ดังนั้นเองวันนี้นักวิงวอนกับพระเจ้าท่านจะต้องมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านวิงวอนและท่านกระทำนั้นอยู่บนพระทัยของพระเจ้าประการสุดท้ายนะครับก็คือใจจดจ่อรอคอยพระผู้ช่วยในข้อที่แปดบอกว่าข้าแต่พระเจ้าตาของข้าพระองค์เพ่งตรงพระองค์หมายความว่าอย่างไรครับคำว่าเพ่งหรือจ้องไปยังพระองค์นั้นเป็นภาพของเด็กที่ขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับสาวใช้หรือทาสที่มองดูมือนายนะครับนายบอกว่าไปพักได้แล้วเขาก็จะไปพักเขาจะมีความรู้สึกว่าตาของเขามองที่เจ้านายเสมอนะครับเหมือนสดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบห้าบอกว่า ตาของข้าพระองค์จ้องพระเจ้าเสมอเพราะพระองค์ทรงถอนข้าพเจ้าออกจากข่ายพระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลเมื่อเราเองนั้นติดตามพระเจ้าพระองค์จะเป็นผู้ปกป้องเราไว้นะครับขอบคุณพระเจ้าในข้อเก้าข้อที่สิบเขามีความมั่นใจว่าไม่ใช่เพียงแต่พระเจ้าจะปกป้องเท่านั้นพระองค์จะตอบสนองคนชั่วและเขาเองจะผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้เพราะพระเจ้านั้นเป็นผู้ช่วยเหลือเขาวันนี้ผมพูดอีกสองประการด้วยกันนะครับก็คือคนที่มีใจเชื่อว่าเขาจะรับการช่วยกู้คนที่มีใจรอคอยพระผู้ช่วยดังนั้นเองขอให้เราเป็นนักวิงวอนแบบนั้นครับอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่ผู้เขียนสดุดีตอนนี้เขาได้เป็นแบบอย่างของการวิงวอนโปรดให้ข้าหลายเชื่อว่าข้าหลายจะรับการช่วยกู้ แม้ว่าศัตรูจะวางหลุมพรางอย่างไรสุดท้ายก็จะจบลงไม่ดีพระองค์เจ้าข้าและข้าหลายก็มีความเชื่อมั่นว่าข้าหลายจ้องมองที่พระองค์ในเวลาของพระองค์พระองค์จะทรงตอบในเวลาของพระองค์พระองค์จะทรงช่วยข้าหลายจะทำตามที่พระองค์ได้ทรงนำเสมอ อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใช้พรครับ